พะนะ เฒ่านึงนั้นออกทงพายแห ไปหาไปหาจุกปลาไหลก็มีดิ บ่ได้แค่กับไผผู้เดียวก็ไปได้ แม่นสิไก่หรือไก่ก็พายแหหาวัน แม่นสิพันพบพ่อพระสงฆ์เจ้าไหวบ่เป็นพะนะ เฒ่าหยอกหลานหานหาวเอาหลานหยุ่นแต่อู เฒ่าหัวงูก็เอิ้นหลานให้ได้แต่อ้อย เดี๋ยวเบิ่งถูกตอมต่อยหลานน้อยแอวได้หันหา มีเงินตาเงินไผก็บ่ยังพอหลานน้อย บุญบ่มีมาหอยแค้นใจแม่แต่น้อย เพราะลืมบุญบ่ของเกี่ยวบุญบ่เลี้ยวเบิ่งเท่าพอหลานน้อยได้จ้องแต่แอว แม่นบ่พี่น้อง เฒ่าหยอกหลานหานหาวเอาหลานโยนแต่อู เฒ่าหัวงูกะเอิ้นหลานให้ได้แต่อ้อย เหลียวบ่งถูกตอมต่อยหลานน้อยแอวได้หันหา มีเงินตาเงินไผกะบ่ยังพอหลานน้อย บุญบ่มีมาหอยพอลืมบุญบ่ของเกี่ยว บุญบ่เลี้ยวเบิ่งเฒ่าพอหลานน้อย จ้องแต่แอว ฝนดินพอดีพอเป็นตานอนหลับแล้ว เฒ่าที่